ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังคำนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับโดยเฉพาะกับสิ่งที่เราโปรดปรานอย่างการดูหนังถึงแม้ปี 2022 นี้เป็นปีที่ผมอาจจะไม่ได้ดูหนังเยอะมากเท่าไหร่นักนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนๆแล้วเพราะว่าค่อนข้างมีเวลาน้อยนะแต่มันก็มีหนังมากมายที่เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อเพื่อจะไปดูตั้งแต่วันแรกให้ได้แต่สุดท้ายก็มีหลายเรื่องครับที่ทำให้เราผิดหวังเดินออกจากโรงหนังด้วยอารมณ์เซ็งๆหงอยๆไหนๆก็ถึงเวลาบอกลาปี 2022 เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ปี 2023 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะขอทิ้งความเซ็งต่างๆไว้ในปี 2022 นี้แล้วกันนะครับเห็นช่องอื่นๆเขาทำ list หนังที่ชอบที่สุดแห่งปีกันแต่ผมขอแหวกนิดนึงวันนี้เราจะมาทำ list หนังที่ผมไม่ชอบที่สุดแห่งปีกันแทนมาดูกันดีกว่านะครับว่าหนัง 5 เรื่องที่ทำให้ผมโคตรเซ็งที่สุดในปี 2022 นี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ถึงจะจั่วหัวคลิปว่าเป็นหนังนะครับแต่ยังไงก็ขอรวมถึงซีรีส์น่าผิดหวังด้วยเลยแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลยครับ เรื่องแรกครับ morbius สำหรับ morbius เนี่ยตอนที่ดูตัวอย่างครั้งแรกก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยจะตีความตัวละครตัวนี้ออกมายังไงวะเพราะว่าก่อนหน้านี้สำหรับ anti-hero ในจักรวาลของโซนี่อย่างเวนอมภาคแรกก็สร้างหนังออกมาได้สนุกมากพอสมควรครับถึงแม้ในภาค 2 จะค่อนข้างไปในทางน่าผิดหวังเล็กน้อยก็ตามแต่สำหรับ morbius เนี่ยคือพังยับไม่มีชิ้นดีเลยครับบทก็เฉยเฉยการลำดับเรื่องก็ไม่มีความประติดประต่ออะไรกันแปลกๆเลยนะครับในบางจุดไอ้ตัวร้ายเนี่ยอยู่ๆมึงก็อยากจะร้ายขึ้นมาแบบไม่มีแรงจูงใจที่มีน้ำหนักมากพอครับงงเลยทั้งที่ตอนแรกอ่ะมึงก็ดูเป็นคนดีนะเป็นเพื่อนรักกับพระเอกเลยนะเว้ยแต่แค่แบบพอมึงได้พลังมานี่มึงเหลิงเลยวะสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับก็คงจะเป็นการแสดงของจาเร็ดเลโต้นี่เลยครับสำหรับเฮียแกเนี่ยทุ่มเททุกบทบาทอยู่แล้วครับคนนี้ผมแบบไม่มีข้อกังขาเลยสำหรับการแสดงของเฮียแต่บทหนังมันเฉยเฉยมากๆเลยครับสำหรับยุคนี้มันขาดเสน่ห์ไปซะทุกมุมดูแล้วหงุดหงิดไปหมดผมเนี่ยถอนหายใจรัวๆเลยคือถ้าเป็นข้อสอบอะสอบตกทุกข้อเลยนะครับสำหรับการเป็นหนังฮีโร่ในยุคนี้แล้วสิ่งที่ในตัวอย่างปูมาว่าเฮ้ยอาจจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกับสไปเดอร์แมนก็ได้นะ แต่พอมาดูในหนังจริงคือตัดออกหมดเลยนะครับยกเว้นไมเคิลคีตันในบทเอเดรียนทูมนี่แหละที่โผล่มาใน end credit หน่อยนึงแต่ก็ไม่รู้จะมาทำไมเหมือนกันนะครับเหมือนอยากใส่ก็ใส่มาแบบงงๆนั่นแหละคือแบบ morbius เป็นหนังฮีโร่ที่สอบตกทุกข้อจริงๆครับสำหรับผมในปีนี้ Obi-Wan Kenobi ที่เราคาดหวังกับเรื่องนี้มากๆอ่ะก็คงเป็นเพราะก่อนหน้านี้ซีรีส์ของพี่แมนโดกับน้องโกกูอ่ะทำออกมาได้โคตรดีมากๆเลยทีเดียว เราก็เลยคาดหวังว่าเฮ้ย Star Wars มันคงคืนฟอร์มแล้วล่ะวะหลังจากที่ทำให้เราเซ็งไปเล็กน้อยนะครับเมื่อปี 2019 กับ Rise of Skywalker แต่พอมาถึงในเรื่องนี้เท่านั้นเลยครับ Obi-Wan Kenobi ที่รอคอย นี่แทบจะกลายเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ชอบที่สุดในแฟรนไชส์ Star Wars แล้วก็ว่าได้ครับ เนื้อเรื่องแม่งโคตรยืด มีแต่น้ำพอยของเรื่องแทบไม่มีอะไรเลย บทจืดจัดๆ เหมือนแค่เอาชื่อ Obi-Wan กลับมาขายเท่านั้นเองอะไม่รู้ว่าขายหรือว่ามาทำให้แปลกเปื้อนกันแน่ อุตส่าห์ได้ยวนแม็กเกเกอร์กลับมาเล่นบทนี้แล้วแท้ๆนะเว้ย เสียดายของมากๆ ซึ่งเป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยเฝ้ารออย่างมาก ว่าแบบเอ้ย จะได้เห็นเรื่องราวรอยต่อ ระหว่างภาค 3 ถึงภาค 4 ที่มันจะมี Impact และทรงพลัง แต่ระหว่างทางคือ เฮ้ย โคตรแห้งเลยว่ะ อาจจะผิดที่คาดหวังเองก็ได้มั้ง เพราะผมแม่งโคตรเป็นแฟน Star Wars เลยด้วยเลยคาดหวังไว้สูงพอสมควร ที่จะได้เห็นตัวละครที่เรารักกลับขึ้นจออีกครั้ง ซึ่งไอสิ่งที่ชอบก็มีเลยครับ คือส่วนของ fan service ที่พอจะทำให้เรารู้สึกว้าวได้เล็กน้อยนะ และฉากการปรากฏตัวแต่ละครั้งของดาร์ธเวเดอร์ที่พอจะทำให้ผมเนี่ย enjoy กับความเท่ของเฮียเขาได้บ้าง แต่ก็ดูไม่ทรงพลังและดุดันมากพอให้น่าจดจำครับ กลายเป็นว่าฉากใน Rogue One ที่ดาร์ธเวเดอร์โผล่มาสั้นๆน่ะยังดู Impact กว่าทุกซีนในเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำครับ ใครดูแล้วก็น่าจะรู้สึกไปทางเดียวกันนะครับ ว่ามันมีหลายอย่างเลยที่มันไม่ make sense บ่อยๆ ในเรื่องนี้ อีกเรื่องเลยนะ ที่ทำให้หงุดหงิดมากๆ คือดูไปก็นั่งรำคาญน้องเลอาไป อยากจะหยุมหัวเด็กจริงๆ คือหนูจะดื้อไปไหนลูก อีกเรื่องหนึ่งเลย คือไอ้บทของตัวละครภคินีที่ 3 เนี่ย ที่โคตรยัดเลยแบบบทแทบจะเด่นกว่า Obi-Wan เลยด้วยซ้ำครับ คืออยากมาดู Obi-Wan เว้ย ไม่ใช่มาดูภคินีที่ 3 นี่ แล้วบทจะยัดเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่บทแม่งโคตรไม่ make sense เลยขัดใจมากๆ เอางี้ คือไล่ล่า Obi-Wan มาทั้งเรื่องเลยนะ อย่างกับแบบโอ้ยแค้น Obi-Wan อะไรมาอย่างสักอย่างเนี่ยมานานแสนนานแล้ว แต่จริงๆ ไม่ได้มีปมแค้นบ้าบออะไรกับ Obi-Wan เลยสักนิดครับ พอโดน Obi-Wan พูดด้วยไม่กี่คำเสือกกลับใจอยากจะไปฆ่าเวเดอร์ เพราะใจจริงๆอ่ะนางแบบแค้นเวเดอร์เว้ยที่ไล่ล่า Obi-Wan มาตลอดทั้งเรื่องอ่ะจริงๆเพราะเกลียดเวเดอร์ฮะ what the fuck คืองงเว้ยตรรกะอะไรของหล่อนวะ คือ อันนี้มันผิดที่บทนะครับ ผมว่านักแสดงทุกคนน่ะเล่นดีแล้วนะ แต่บทมันมึนจัดอะถามว่าง่วงเหงาหาวนอนขนาดไหน คือต้องเรียกว่าซีรีส์เรื่องนี้เรียกว่ายานอนหลับชั้นดีเลยก็ว่าได้ครับ คืนไหนนอนไม่หลับเนี่ยลองเปิดดูเลยครับ Obi-Wan Kenobi น่าจะช่วยท่านได้ เอ้ย Lightyear ผมเนี่ยตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆเลยนะ ตั้งแต่ประกาศจะสร้างแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยโคตรจะเป็นแฟนของ Toy Story เลย คือรัก Toy Story มาก จึงคาดหวังให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับ เพราะมันคือหนังที่แอนดี้จาก Toy Story ดู จนต้องไปซื้อของเล่นมาเล่นเลยนะเว้ย พอออกมาคือค่อนข้างไปในทางผิดหวังครับ บทหนังทำได้ด้อยกว่ามาตรฐานที่หนังพิกซ่าหลายเรื่องทำไว้พอสมควรครับ คือหนังมันไม่ได้แย่นะครับ ตอนดูมันก็สนุกสนุกเพลินๆดี แต่มันกลับกลายเป็นหนังตลาดทั่วไปครับ ที่ดูก็ได้จะข้ามก็ไม่เป็นไร อาจจะผิดที่เราเองหรือมั้งที่คาดหวังให้มันว้าวอ่ะ แต่พอมันออกมาจืดๆก็เลยผิดหวังหนักมาก สิ่งที่ชอบในเรื่องมันก็มีนะ คือความเท่ของบัส คือบัสเนี่ยเท่มาก มาอยู่คู่กับเสียงพากย์ของคริสอีแวนแล้วก็แบบโอ้ยเข้ากันสุดๆ โคตรเท่ และงานภาพที่อลังการงานสร้างสมกับความเป็นพิกซ่ามากๆเลยครับ กับฉากต้นเรื่องที่มีความ Impact ชวนซึ้งพอสมควร แต่หลังจากนั้นเท่านั้นแหละครับ หลังจากจบประมาณ 30 นาทีแรกไป โอ้โห บทค่อนข้างจืดชวนง่วงเลยทีเดียว เทียบกับ Toy Story ที่เคยทำให้เราอินได้แทบทุกภาคจนเคยเสียน้ำตาให้ อย่างที่บอกครับ อันเนี้ยคือดูได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันไม่มีความอินเลยอะคงผิดที่ผมคาดหวังไปเองละมั้ง Ms. Marvel ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องเลยนะครับที่ผมเนี่ยรอคอยและอยากดูอย่างมาก ที่คาดหวังกับเรื่องนี้ไว้สูงอ่ะเพราะว่าตลอดมาในเฟส 4 ซีรีส์ของ Marvel ค่อนข้างจะรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ดีเลยครับ แม้จะไม่ได้ว้าวทุกเรื่องนะ แต่ซีรีส์เรื่องแรกของเฟส 4 ที่เริ่มต้นตั้งแต่ WandaVision ยาวมาจนถึง Moon Knight เนี่ยไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่สนุกเลยครับ อย่างน้อยถ้าไม่พีคไม่รู้สึกแบบโอ้โหว้าวมาก ก็ยังดูได้เพลินๆ ซึ่งอย่าง Moon Knight คือโอ้โหสนุกมาก เราเลยคาดหวังไว้ว่าถ้าซีรีส์เดี่ยวของฮีโร่ตัวใหม่ มีเวลาปูเรื่องเยอะๆตั้ง 6 ตอนแบบ Moon Knight เนี่ยมันต้องสนุกมากแน่ๆ เราจะได้มีเวลาทำความรู้จักกับตัวละครมากขึ้น แต่พอมาถึงซีรีส์เดี่ยวของน้องข่านเท่านั้นแหละ คือผิดหวังจัดๆอ่ะ คือดูแล้วทรมาน ดูไปหาวไป เล่าเรื่องมีแต่น้ำอ่ะ ยืดมาก ยืดแบบเนื้อเรื่องแทบไม่ค่อยเดินเลย โอเค 2 ตอนแรกอ่ะพอดูได้นะ เพราะผมมาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบบรรยากาศหนังในโรงเรียนอะไรเงี้ย แต่หลังจาก 2 ตอนแรกเท่านั้นแหละ เป็นความรู้สึกทรมานที่แบบโอ้ยรีบๆจบสักทีเหอะวะ คือทนดูอ่ะ เพราะว่าเป็นแฟน MCU นี่แหละ เลยอยากจะเก็บให้ครบๆเฉยๆ ถามว่าหนัง MCU เรื่องอื่นๆน่ะมีผิดหวังบ้างไหมในปีนี้ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะ แต่ถ้าที่สุดของความผิดหวังใน MCU เนี่ย ก็ต้องซีรีส์น้องข่านนี่แหละครับ แต่ส่วนที่ชอบในเรื่องนี้ก็มีเล็กน้อยนะ ที่ต้องขอชมเลยก็คือ casting ของน้องไอมานเวสลานีครับ คือ casting น้องมันดีมาก character เนี่ยอย่างกับน้องข่านหลุดมาจากใน comic เลยครับ production ก็พอใช้ได้อยู่ แต่สิ่งที่แย่ก็คงจะเป็นเรื่องของบทนี่เลยครับ ที่มันไม่น่าดึงดูด และไม่น่าติดตามอย่างแรง เรื่องสุดท้ายครับ Jurassic World Dominion เอาจริงๆนะตอนที่ดูมันก็สนุกดีนะครับ ได้เห็นไดโนเสาร์ต่างๆ นานากับ CG สวยๆ มันก็คุ้มเงินค่าตั๋วอยู่ ฉากแอคชั่นก็สนุกดี รวมถึงการได้เห็น fan service ต่างๆ ที่หนังใส่เข้ามาทำให้แฟนๆ หนังไตรภาคแรกอย่างเราเนี่ยแอบยิ้มได้อยู่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มาติดอยู่ใน list หนังน่าผิดหวังแห่งปีกับเขาด้วย ก็เป็นเหตุผลเดิมๆกับหนังอีกหลาย ๆ เรื่องใน list นี้นั่นแหละครับ คือเราคาดหวังอีกอย่าง แต่หนังให้เราอีกอย่าง คือก่อนที่จะเข้าไปดูอ่ะผมเชื่อเลยนะ ว่าจะต้องมีอีกหลาย ๆ คนแน่ ๆ ที่คาดหวังจะได้เห็นการใช้ชีวิตร่วมกันกับมนุษย์และไดโนเสาร์หลังจากที่ภาคก่อนเนี่ยปูมาซะดิบดีเลย ว่ามันจะต้องวิบัติและชิบหายมากๆแน่เลย บวกกับการที่เราได้ดูหนังสั้นที่ไดโนเสาร์เนี่ยถล่มรถบ้านของนักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปดูหนังเต็ม ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเล่นไปในทางนี้แน่ๆเลย และมันก็ทำให้ผมเกิดสงสัยขึ้นมาว่าโอ้มันจะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไงวะ เราจะใช้ชีวิตร่วมกันกับไดโนเสาร์ได้ยังไง แต่พอมาดูหนังเต็มเท่านั้นแหละครับ คือทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลย คือพวกเองอะนะใช้ชีวิตเหมือนพวกเองเป็นเพื่อนร่วมโลกกับไดโนเสาร์มานานแล้ว ทั้งที่มันเพิ่งกินระยะห่างมาจากภาคแรกอะเพียงแค่ 4 ปีเองนะเว้ย แล้วก็กลับไปเล่นเรื่องเดิมๆกันอีกแล้ว คือไอ้ความโลภไอ้ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ที่กำลังจะทำให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายในชิบหาย คือมันเล่นมุกเดิมอะได้นะเว้ย มุกเดิมมันไม่ได้น่าเกลียด แต่มันเล่าไม่สนุกเท่ามาตรฐานเดิมที่ภาคเก่าๆเคยเล่าไว้ไง คือปูไว้อย่าง แต่ไปเล่นอีกปมหนึ่งแทน มันจะไม่เซ็งได้ยังไงอะแถมการกลับมาพบเจอกันของตัวละครทั้งสองยุคเนี่ย บทมันโคตรยัดเลยอะอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น มันก็รู้สึกดีแหละที่ได้เห็นตัวละครที่เราชอบทั้งสองรุ่น ทั้งรุ่นเก่า และรุ่นใหม่มาร่วมจอกัน แต่มันทำให้เราขาดอารมณ์ร่วมแบบแปลกๆครับ รวมถึงตอนจบที่รู้สึกว่าแม่งเล่น play safe เกินไปอะเรียกได้ว่าปิดไตรภาคได้ไม่น่าจดจำเท่าที่ควรครับ จะถามว่าสนุกไหมก็โอเคครับ แต่มันแค่ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเท่านั้นเอง ก็นั่นแหละครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 หนังโคตรน่าผิดหวังประจำปี 2022 ของผมนะครับ จริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะที่รู้สึกผิดหวัง แต่ใน list เนี้ยคือที่สุดเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย ส่วนมากก็อาจจะเป็นเพราะผมเนี่ยคาดหวังไปเองแหละมั้ง ก็เลยค่อนข้างผิดหวังสำหรับหนังและซีรีส์ใน list นี้ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ปี 2022 เนี่ยไม่ใช่ปีที่แย่ของวงการหนังเลยนะครับ จะเรียกว่าปีทองเลยก็ว่าได้ด้วยซ้ำ เพราะว่ามีหนังและซีรีส์สนุกๆมากมาย มีทั้งที่คาดหวังและก็ได้สมหวังดั่งใจ และสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังแต่กลับชอบมากเกินคาด ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีหนังหรือซีรีส์เรื่องไหนที่น่าผิดหวังสำหรับคุณผู้ชมบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ผมอยากรู้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
You give me ice and fire.